โรคแคงเกอร์จัดเป็นโรคสามัญที่สำคัญสำหรับพืชตระกูลส้มทั่วโลกที่ป้องกันและกำจัดให้หมดสิ้นไปได้ยากมาก หากไม่มีการปฏิบัติหรือมาตรการอย่างถูกต้องและต่อเนื่อง สามารถเกิดขึ้นได้กับทุกส่วนของต้น เช่น ราก กิ่ง ใบ และผล โดยมีสาเหตุเกิดจากเชื้อแบคทีเรียที่ชื่อแซนโทโมแนสซึ่งจะแพร่ระบาดได้ง่ายและรุนแรงในสภาพอากาศที่ร้อนชื้น อุณหภูมิประมาณ 20-30 องศาเซลเซียส และจะระบาดได้รุนแรงมากยิ่งขึ้น หากมีหนอนชอนใบส้มเข้าทำลายร่วมด้วย นอกจากนี้โรคแคงเกอร์ยังสามารถแพร่กระจายได้ผ่านทางกระแสลม น้ำค้าง ฝน แมลง และมนุษย์ อาการของโรคแคงเกอร์ที่พบบนใบจะเริ่มจากจุดน้ำใสๆขนาดเล็กบนใบอ่อน แล้วจึงขยายใหญ่ขึ้น ตรงกลางแผลจะปรากฏรอยนูนขึ้นมาด้านบนใบ เป็นขุยแข็งๆ สีน้ำตาลอมเหลือง ลักษณะขรุขระ แผลอาจเกิดเดี่ยวๆ หรืออาจขยายมาติดกันเป็นแผ่นกว้าง เมื่อลูบดูจะรู้สึกสากมือ ขอบแผลจะมีวงสีเหลืองล้อมรอบ อาจเห็นเป็นวงซ้อนกันก็ได้ ใบที่เป็นโรคจะแห้ง เหลือง และร่วงในที่สุด อาการของโรคแคงเกอร์ที่พบบนกิ่ง จะพบแผลเป็นแถบสีสนิมรอบกิ่ง เริ่มตั้งแต่กิ่งอ่อน และแผลจะหนาขึ้นรอบกิ่งที่แก่ขึ้น บริเวณกลางแผลจะพบสะเก็ดของแบคทีเรียนูนขึ้นและสากมือ แผลเก่าบนกิ่งจะทำให้กิ่งแห้งและตาย ส่วนยอดที่แตกออกมาจากกิ่งที่เป็นโรคจะสั้น มีจำนวนใบน้อย ใบเล็กลง ซึ่งกิ่งที่เป็นโรคจะยังคงค้างอยู่บนต้น และเป็นแหล่งแพร่เชื้อให้กับยอดอ่อนและผลได้ อาการของโรคแคงเกอร์ที่พบบนผลจะเหมือนกันกับอาการบนใบ แต่อาจจะไม่พบวงสีเหลืองล้อมรอบ แผลที่นูนจะตกสะเก็ด และเมื่อผลขยายใหญ่จะแตกบริเวณกลางแผล เมื่อแผลแตกและมีน้ำไหลออกมา จะทำให้เชื้อราและยีสต์บางชนิดเจริญเติบโตขึ้นบนแผลทำให้ผลเน่าและร่วงได้ การป้องกันและกำจัดโรคแคงเกอร์ 1. เลือกกิ่งพันธุ์จากแหล่งที่น่าเชื่อถือที่ไม่พบโรคแคงเกอร์ระบาด 2. ป้องกันและกำจัดแมลงจำพวกเพลี้ยไฟและหนอนชอนใบส้มอย่างสม่ำเสมอด้วยฟิโพนิลหรืออะบาเมกติน 3. หมั่นตรวจตราแปลงและตัดแต่งกิ่งที่เป็นโรคทำลายทิ้งเพื่อให้ทรงต้นโปร่งและไม่อับชื้น หรือกำจัดโรคแคงเกอร์ให้เด็ดขาดด้วยคาซูก้าไมซิน ยาปฏิชีวนะที่สร้างจากเชื้อแบคทีเรียในดิน สามารถฉีดพ่นได้ทั้งป้องกัน กำจัดและรักษา มีสารลดแรงตึงผิวที่มีคุณภาพสูง ละลายน้ำได้ดี ดูดซึมผ่านใบและเซลล์พืชได้รวดเร็ว 1 ซอง ผสมน้ำได้ 200 ลิตร จบปัญหาโรคแคงเกอร์ในพืชตระกูลส้ม มีคาซูก้าไมซินไว้หมดปัญหาคาใจทั้งเชื้อราและแบคทีเรีย คาซูก้าไมซินแบบซอง พกง่ายใช้งานสะดวก ด้วยความปรารถนาดีจาก SPKG